วันนี้โปรโมชั่นเด็ดๆ Mercedes-Benz เป็นของคุณแน่ในฐานะของศิลปินโปรโมชั่นเด็ดๆ Mercedes
สานฝันปั้นดาวให้อะไรผม
ในฐานะ
ตามมาตามมาดู
ศิลปินสานฝันปั้นดาว
สานฝันปั้นดาวให้อะไรผมรู้ไหม
สวัสดีครับดรต๋องอินเตอร์เด็กดอยจนๆคนหนึ่งที่มีความฝันอยากร่ำอยาก
สวัสดีครับดร
อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
เด็กดอยจนๆคนหนึ่งที่มีความฝันอยากร่ำอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ตัดสินใจ
เรียนรู้ออนไลน์
ที่เรียกว่า
และประสบความสำเร็จมีรายได้หลักร้อยล้านคนที่ไม่รู้จักออนไลน์ครับ
มี
เรียนรู้
โครงการหนึ่ง
และประสบความสำเร็จ
มีรายได้หลักร้อยล้าน
ทำออนไลน์เป็น
มีอีกโครงการหนึ่ง
อันหนึ่งครับ
ผมนอกจาก
ชื่อโครงการว่า
คน
สานฝัน
ทำออนไลน์เป็นการที่จะ
ครับ แล้วยังอีกอันหนึ่งครับ
การไปหา
ชื่อโครงการว่า
ดนตรี
สานฝันปั้นดาว
ไป คำร้องการเรียนร้องเพลง
ครับ ของตัวเองด้วยการไป
เป็นปีๆ
ดนตรี
ใช้เงินเป็น
ไปหาคำร้อง
ไปเรียนร้องเพลง
ครับ
เป็น
แต่วันนี้
ปี
ผมมีวิธีการ
เป็นแสน
ทุกอย่างอยู่ในสานฝัน
ยุ่งยากครับ
คุณก็สามารถที่จะเป็น
ผมมีวิธีการ
แล้วก็มีเพลง
อยู่ในสาน
ฝันปั้นดาว
เรามีคำตอบ
สามารถที่
หมดเลยนะครับ
ตั้งแต่
ก็มีเพลง
ร้องเป็นร้องค่อม
ไม่ เรามีคำตอบให้หมดเลยนะครับ
ตั้งแต่
อยากมีคำร้องที่เขียนเอง
เป็น ค่อมคี
เราก็สอนคุณได้ อยากมีดนตรีอยากได้แนวเพลงไหน
คำร้องที่เขียนเอง
เรา
อุ้ยด็อกเตอร์ต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่า
อยากมีดนตรีอยากได้แนวเพลง
เป็นแสนหรือเปล่า
ไม่ต้อง
นะ
อย่าง
อุ้ยด็อกเตอร์ต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่าต้องใช้เงินเป็น
หมื่นเป็นแสนหรือเปล่า
หลักร้อยหลักพันเนี่ยเราทำได้หมด
คือใช้เลย
มันสร้างแบรนด์สร้างกระแสได้
ใช้ความฝัน
ครับไม่ต้องใช้
หลักร้อย
เยอะขนาดนั้น
เราทำได้หมด
เรียกว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
ได้จากออนไลน์
และมีการสอนตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะเรียกว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
จนถึง advance
และมีการสอนตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
Mercedes-Benz
ตั้งแต่
เป็นของคุณแน่ในฐานะของ
advance
ศิลปิน
โปรโมชั่นเด็ดๆ
Mercedes สานฝันปั้นดาวให้อะไรผมรู้ไหม
ในฐานะ
ตามมาตามมาดูนะครับนี่
สานฝัน
อย่างแรกนะครับ
สานฝันปั้นดาวให้อะไรผมรู้ไหมฮะ
ตามมาตามมาดูนะครับนี่
เฮ้ยอยากมี
อย่างแรกนะครับต้องดูว่า
อยากได้รถที่มันเปิดประทุน
มาดูนะ
คนหนึ่งคือ
สองคันนี้
เฮ้ยอยากมีรถ
ข้างหน้าสานฝัน
อยากได้รถที่มันเปิดประทุน
มาดูนะ
ประทุน
สองคันนี้นะครับข้างหน้า
เขาเรียกว่าขับแล้วมันมีความสุข
นะครับแต่ว่านี่เป็นโปรโมชั่น
ทุน
โปรโมชั่นอยู่นี่ครับนี่
เขาเรียกว่าขับแล้วมันมีความสุข
หมาดๆเลยนะครับแต่ว่านี่เป็น
สำหรับคนที่
โปรโมชั่นอยู่นี่ครับนี่
อยากเป็น
เพิ่งจะออกมาให้หมาดๆเลยนะครับ
สำหรับคนที่
จัดเรียกว่าให้สำหรับคนที่
ศิลปิน
นะครับ
มีเพลงตัวเอง
ที่มีวิวจัดพิเศษจาก YouTube
สำหรับคนที่
อยากรู้นะครับเดี๋ยวบอกตัวเลขส่วนตัวแต่ตอนนี้มาดูรถกันดีกว่านะครับรถคันนี้เป็นยังไงเตรียมให้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากมี Mercedes เป็นของตัวเองนะครับก็เป็นรถให้
เตรียมให้เลยนะครับสำหรับคนที่
เข้ามา Mercedes เป็นของตัวเองนะครับก็เป็นรถให้กับศิลปินนะครับที่เราจะ
เข้ามา
เรื่องของ
ทำเพลงกับเรา
มินิคอนเสิร์ตให้หรือจะจัดงานต่างๆให้ท่านนะครับ
แต่ที่สำคัญคือ
ต้องรีบที่จะติดต่อมาจับจองเป็นของตัวเอง
สอบถามมานะครับ
แต่ที่สำคัญคือต้องรีบที่
อยากได้
ติดต่อมาจับจอง
อยากเป็นศิลปิน
สอบถามมา
รู้จักใคร
คนที่ส่งวิดีโอนี้ว่า
มากเท่า
อยากได้ Mercedes-Benz อยากเป็นศิลปินใครรู้จักคุณ
ใครเท่า
หนึ่งครั้งในชีวิตต้องมีเพลงของตัวเองครับ
สำคัญว่า
ใครรู้จักคุณต่างหากหนึ่งครั้งในชีวิตต้องมีเพลงของตัวเองครับ
อยู่ที่เดินตามใคร อยู่ที่คิดอย่างไร
สวัสดีครับ
อยู่ที่เดินตามใคร อยู่ที่คิดอย่างไร